โยเอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยผมวันนี้เราก็อยู่ช่อง NeFlipz กับเกม Roblox DriveWorld กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมก็มีอัปเดตเรียกได้ว่าเป็น big update เลยครับผมก็คือแบบแพ็กใหญ่เลยอะ่ะก็อัปเดตหลักๆเลยก็น่าจะเป็นแบบเรื่องของ map อะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็รถนะฮะตามนี้นะครับผมโอเคก่อนที่จะรับชมอัปเดตนะผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยผมแล้วก็เสื้อสวยนี้ผมหาซื้อกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างผมมีหลายสีหลายสไตล์เลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมเรามาดูกันที่ quest ก่อนดีกว่าผมว่า quest เนี่ยมีอะไรใหม่มาบ้างนะครับผมเฮ้ยก็เหมือนจะเป็น อาร์ สามสิบห้า Liberty Walk วี สาม นะครับผม วี สาม นะก็อันนี้มันเคยมาแล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมอ่านี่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 นะครับผมเหมือน อาร์ สามสิบห้า ส้มของผมนะครับผมนี่คันนี้บอกเลยว่าดีนะแรงจัดเลยนะคันเนี้ยคือแบบใช้แข่งใช้แบบเป็นรถหลักได้เลยนะคันนี้นะครับผมแนะนำแล้วก็เหมือนจะมีแบบ ซิก บาย ซิก นะครับผมเป็นแบบเออเหมือนจะเป็น Lamborghini นะครับผมตัวนี้น่าจะเป็นแบบอ่าตัว Lanzador นะครับผมคือเป็น ตัวใหม่ของอ่า Lamborghini นะครับผม หลายคนอาจจะแบบเออยังไม่เคยเห็นนะ Lamborghini Lanzador นะครับผมมันจะออกแนวแบบว่าลุยๆหน่อยนะเออแบบออฟโรดแบบอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผมเออ ไอ้ Lanzador คันนี้ครับผมเออแต่ว่าอันนี้เป็น ซิก บาย ซิก ก็คือ หกคูณหก อ่ะน่าจะไม่มีในชีวิตจริงนะครับผมตัวที่มีในชีวิตจริงจะเป็นตัวแบบเออจะเป็นตัว สี่คูณสี่ อะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีสองด่านใหม่นะครับผม quest นะฮะก็เล่นแค่สองด่านเนี้ยก็เหมือนจะได้ทั้งหมด หนึ่งแสน บาทกันเลยทีเดียวนะครับผมเรียกได้ว่าเยอะจัดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะใช้ อาร์ สามสิบห้า ในการแข่งด้วยนะครับแล้วก็ Earn Drive Score ครับผมก็คือเอ่อ Drive Score ตรงนี้ครับผมขับไปเรื่อยๆนะครับผมเราไปกันอย่างรวดเร็วนะครับผมแล้วก็ Drift Score นี้ทุกคนน่าจะรู้แล้วแหละก็คือการขับรถแล้วก็ drift ไปอย่างนี้นะครับผมเอออย่างเงี้ยให้ค่า drift มันขึ้นนะครับผมใครแบบว่ามีโกคาร์ทก็สามารถใช้โกคาร์ทฟาร์ม drift ได้นะครับผมแบบชิลๆสบายๆกันเลยทีเดียวแล้วก็ Speed Trap อันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมกับ Play ยี่สิบ Red อ่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ Find in ห้า part นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาหากันท้ายคลิปแล้วกันเหมือนมันจะอยู่ที่อันใหม่หมดเลยนะครับผมอันนี้ก็คืออัปเดต map ด้วยนะครับผมก็ map เนี่ยสังเกตได้ว่าอ่าถ้าซูมใกล้ๆเนี่ยเหมือนมันจะเหมือนมันจะชัดนะแต่ว่าพอซูมเข้าไปไกลเออคือเหมือนภาพมันจะแตกแตกขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็คือด่านใหม่อันนี้เรียกได้ว่าผมยังไม่เคยไปเลยนะครับผมเออเหมือนมันจะต่อจากเส้นทางของตรงนี้ด้วยนะเนี่ยไม่รู้ว่าตรงเนี้ยมันจะมีทางแยกไปหรือเปล่านะผมว่าคิดว่ามันมีนะครับผมเอออันใหม่นะครับผมยังไม่เคยไปเลยเดี๋ยวเราแบบไปกันดีกว่านะครับผม <laughs> แล้วก็อัปเดตรถนะครับผมเออเรื่องของ ยู ไอ ตรงนี้ก็เปลี่ยนด้วยผมเรียกได้ว่าสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับผมนี่ตรงนี้เลยนะครับผมเปลี่ยนได้แบบโคตรสวยเลยนะครับผมอ่าแล้วก็มาดูที่ shop นะครับผมจะมีรถใหม่มานะครับผมนี่ก็คือ News Car นะครับมีคันนี้หนึ่งคันนะครับผมโหหน้าเหมือนดอท หน้าเหมือนดอสนะครับผมน่าจะเป็นแบรนด์ดอสอะไรสักอย่างนะครับผมแล้วก็นี่เป็นน่าจะเป็นซีรีส์สี่นะครับผมนี่ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับซีรีส์สี่นะครับผมแล้วก็นี่ Lanzador สามแสนเลยนะครับผมราคาก็เอาเรื่องอยู่นะครับผม <laughs> ไม่รู้ว่ามันจะดีขนาดไหนนะครับเนี่ยผมแล้วก็เฮ้ยตรงนี้ก็เหมือนจะเปลี่ยนด้วยนะเรื่องของการเปลี่ยนสีอะไรเงี้ยนะครับผมเฮ้ยสีส้มสวยนะฮะสีส้มสวยคันนี้อันนี้มันเหมือนแบบเอ่อ Revuelto เหมือนกันนะเหมือน Revuelto ผสมกับ Lanzador นะครับผมเอออะไรประมาณนี้เลยทีเดียวโคตรคล้ายอ่ะทุกคนอ๋อแล้วก็เป็น อี วี ด้วยนะครับผมเป็นรถไฟฟ้านะครับผมเออถ้ารถไฟฟ้าแรงต้นในเกมนี้ก็อาจจะอืดๆหน่อยนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาลองกันนะต้องบอกว่าตังในเกมนี้แบบค่อนข้างที่จะร่อยหรอนะครับโหดูภาพยังแตกอ่ะโอ้โหทุกคนภาพแตกมากนะครับผมโอ้โหอัปเดตด่วน <laughs> ภาพแตกมากอ่าเราจะขับไปตามทางนะครับผมโดยที่เราจะไม่วาร์ปไปนะผมว่ามันจะต้องมีทางแยกตรงนั้นแน่นอนเลยแบบทุกคนเออผมว่ามันมีนะ <laughs> แล้วเราค่อยไปหา part กันนะครับผมเออนี่ก็คือ อาร์ สามสิบห้า ใน quest นะครับผม บอกว่าดีนะดีจัดเลยนะครับ อาร์ สามสิบห้า คันนี้มันน่าจะตรงไปเลยนะตรงแบบตรงยาวๆนะครับผมอ่าใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับอ่าน่าจะอุโมงค์ที่สองนะใช่ป่ะเออน่าจะอุโมงค์นู้นนะไม่ใช่ไม่ใช่อุโมงค์ที่เราผ่านมานะครับผมอ่าใช่ใช่ใช่นี่ดูกันว่ามันจะมีไอ้นี่หรือเปล่านะครับผมมีแบบทางแยกไปนะเพราะว่าเดิมทีมันเป็นทางไอ้ของเราเดอะเวอร์อ่านี่ไง ก็คือเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของต้นไม้เลยนะครับผมนะฮะโอ้โอ้โหคืออย่างสวยนะครับผมโอ้โห ทัวร์ map กันหน่อยดีกว่านะครับ map ใหม่นี้นะฮะเออโอ้ยคือแบบทางมันทางมันเฟี้ยวดีกว่าทุกคน นะครับผมปุ๊บเราเราขับมาอย่างนี้เลยนะฮะเรียกได้ว่าไม่สนเส้นทางกันแล้วนะครับผม <laughs> ไม่รู้ว่าด่านแข่งมันจะเป็นยังไงนั้นเออได้แบบแนวออฟโรดแนวแบบว่าแรลลี่แรลลี่เลยนะครับโอเคนะครับผมไปตรงไหนต่อดีนะครับผมเอาเข้าเข้าไปดีกว่าเออเนี่ยผมมันก็ประมาณนี้ผมแบบทั้ง map อะมันก็มีประมาณนี้เป็น มันจะเหมือนเป็นป่าอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับผมเออผมว่าในเรื่องของการหา part นี่ก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะเออเดี๋ยวเราต้องมาลองดูอีกทีเฮ้ยตรงนี้เหมือนจะมีแบบว่าโอ้โหสนามแบบเออมีที่หงที่เหินอะไรด้วยนะผมเออสนามนี้โอ้โหตรงนี้เป็นเส้นทางของแข่งแน่เลยดูทรงละนะครับผม น่าจะมีด่านที่แบบว่าใช้เส้นทางนั้นอยู่นะครับผมผมขอบินดูหน่อยเหอะว่าเป็นยังไงนะครับในตรงนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าทำมาค่อนข้างที่จะดีนะครับผมในส่วนของ map ที่เพิ่มเติมตรงนี้มานะครับผมเออเพราะมีคนอยู่ตรงนั้นนะฮะโอ้ผมอยากเห็นแบบจุด meeting อ่ะมันจะมีหรือเปล่าว่าแบบว่ามาจอดรถอะไรกันอย่างเงี้ยนะครับตรงสะพานนี้เหรอเออผมว่าสะพานนี้ก็มาจอด meeting อะไรกันตรงนี้ได้นะครับผมเออก็เป็นอะไรที่เรียกได้ว่าน่าเล่นกันเลยนะครับผมเออ อาร์ สามห้าเราออกมาใหม่ คีบักไปนะครับผมอ่าเนี่ยคือสะพานนี้ก็ได้อยู่นะสวยอยู่นะครับผมสะพานอย่างนี้นะอ๋อคือแบบได้เลยนะครับแบบนี้อ่ะตอนนี้เหมือนเราเจอ part หนึ่งอันนะครับผม <laughs> โอเคงั้นเราตัดไปที่การหา part เลยดีกว่าครับผมอัปเดตอ่าใหญ่ๆก็มีประมาณนี้นะครับผมเออนี่เรียกได้ว่าเป็นอัปเดตใหญ่นะครับผมอ่าจุดแรกที่เราจะเริ่มหาเนี่ยนะครับผมก็คือตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมจุดล่างสุดก็คือเราเจอพอดีก็คืออยู่ตรงนู้นนะครับผม <laughs> เดี๋ยวจุดที่สองเราค่อยตัดนะครับผมหานี่ครับผมพุ่งไปเลยชึ่งมันไม่มีที่ warp ด้วยดิใช่ป่ะใช่ทุกคนในนี้ไม่มีที่ warp เลยนะครับผมเออเฮ้ยมีอยู่นิดนึงนะครับผมมีอยู่สองสามอันนะครับแล้วตรงนี้สามอันนะอ่างั้นเราจะ warp ไปตรงนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไอ้ตรงริมน้ำเราจะไปหาอันสุดท้ายเลยนะครับผมอ่านี่ผมเข้าไปหาตรงนี้ผม let's go อ่าเจอแล้วนะครับผมอ๋ออยู่ตรงแบบเออเชิงเขาตรงนี้ผมเออตรงป้ายกั้นพอดีเลยนะครับผมอ่าแล้วก็อันต่อไปอ่าต่อกันเลยแล้วกันตรงนี้เลยกันนะครับผมอ่าเรียบร้อยผมอ่าเรียบร้อยคือรถติด <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคผมขับไปตรงนู้นนะเดี๋ยวเราไปหาจุดนั้นกันนะครับผม let's go อ่าทุกคนตอนนี้คือผมเข้ามาจะหาจุดนี้ใช่ไหมแต่ว่าเจอจุดนี้ก่อนนะครับผมก็คือเอาจุดนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมนี่มันอยู่มันอยู่ตรงอุโมงค์ครับผมหาทางเข้าอุโมงค์มาให้ได้นะครับผมก็คือมันอยู่ปากอุโมงค์เนี่ยแหละนะครับผมก็ทางที่ผมเข้ามาจะเป็นจากข้างหลังนะผมเข้าจากข้างหลังตรงนี้นะผมเออจริงๆมันก็มันเรียกว่าเออไม่ใช่จากข้างหลังจากข้างหน้าเลยนะครับผมนี่เออมันอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ <laughs> มันจะลับๆหน่อยนะครับผมโอเคเราก็ไปจุดนี้กันต่อดีกว่าจุดนี้ผมยังหาไม่เจอนะครับผมแป๊บนึงอ่าโอเคเจอแล้วนะครับผมพูดไม่ทันขาดคำก็แป๊บเดียวเจอเลยครับผมตรงนี้นะฮะนี่สังเกตในแมปเอานะผมจะดูง่ายกว่านะครับแล้วก็จุดที่ไปหาจุดสุดท้ายนะครับผมเฮ้ยคือจุดสุดท้ายแล้วป่ะชิวจัดคือที่เขาให้มาหาในนี้ก็น่าเพราะว่าให้แบบให้เราสำรวจแมปไปด้วยอะไรประมาณนี้นะครับผม <laughs> โอเคจุดนี้มันอยู่ตรงน้ำเหรอวะเออทุกคนอันนี้เป็นอะไรที่แปลกมากนะครับผมมันจะอยู่ในน้ำจริงเหรอแต่ว่าไม่เคยเจอไหนที่มันที่มันจมอยู่ในน้ำเลยนะครับเออตรงนี้จอด meeting ได้นะทุกคนเออตรงตรงนั้นอ่ะเออพอมาดูสถานที่จริงๆก็คือได้เลยนะครับผมโอเคไม่รู้ว่ามันอยู่ในน้ำจริงเหรอวะมันไม่มีอันไหนเคยอยู่ในน้ำเลยนะทุกคนอ่านั่นนั่นนั่นอยู่นู้นอยู่นู้นเออนี้อันนี้ง่ายเลยนะครับผมเออผมก็ว่ามันไม่น่าจะอยู่ในน้ำได้นะครับผมโอเคจุดสุดท้ายอยู่ตรงเอ่อเกาะนะครับผมเกาะสีชังนะตรงนี้โอเคเรียบร้อยครับผมครบนะห้าอันแบบชิวๆนะเฮ้ยเราไปดูอันด่านใหม่กันหน่อยดีกว่าวะอันนี้คือแข่งแล้วได้แสนนึงนะเออแข่งกับอะไรไม่รู้นะครับแข่งกับใครก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็น่าใช้เวลาเกือบเกือบสองนาทีได้นะครับผมถ้าเวลาเอ่อเบสมันขนาดนี้นะครับผมหนึ่งนาทีเอ้ยอันหนึ่งนาทีก็อาจจะจบอ่ะเพราะว่าตอนนี้ก็คือเราแซงแซงคนที่เราแข่งด้วยมาแล้วนะครับผมก็คือหนึ่งนาทีเนี่ยน่าจบนะก็ได้แสนหนึ่งแบบชิวๆไปเลยทีเดียวนะครับผม <laughs> นะครับผมเลี้ยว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 ยากเลี้ยวยากโอ้โห ที หกสิบ ครับผม ที หกสิบ บอกเลย <laughs> เมื่อกี้ครับผมสามร้อยหกสิบองศาเซลเซียสกันเลยทีเดียวนะครับผมโอเคตอนนี้ก็ใกล้ใกล้ถึงแล้วนะครับผมตรงนี้ผ่อนเลยเดี๋ยวร่วงนะครับผม คือผมเลี้ยวนะไม่ได้ไม่เลี้ยวนะครับผมแต่ว่าความเร็วมันยังไม่ได้นะครับผมมันก็เลยเลี้ยวไม่ไปนะตรงนี้ช้าหน่อยช้าหน่อยโอเคครับผมไปไปต่อไปต่ออ่ะเหมือนจะเข้าแล้วนะครับผมข้างหน้าข้างหน้าเออน่าจะอีกเส้นน่าจะอีก checkpoint เดียวป่ะอุ้ยอุ้ยแรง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 อุ้ยลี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 เมื่อกี้แรงเกินนะครับผมโอเค เส้นชัยอยู่ข้างหน้าครับผมก็คือเราชนะไปนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับวันนี้ก็เคลมไปนะครับผมแล้วก็กดโค้ดแล้วก็อ๋อจะสำเร็จเลยผมได้หนึ่งแสนแบบชิลจริงโอเคครับผมอีกด่านนึงคือด่านนี้นะครับผมไม่รู้ว่าเป็นไงเฮ้ยแข่งกับอ๋อนึกว่าแข่งกับ อาร์ สามสิบห้า เหมือนกันเพราะอันนี้จะเร็วกว่านะด่านนี้อันนี้คือจะเร็วกว่าว่ะอันนี้ประมาณห้าสิบกว่าวินะครับผมหรือหนึ่งนาทีกว่าแต่รู้สึกว่าคนที่เราแข่งด้วยเนี่ยจะโหดอยู่นะ จะเก่งอยู่นะครับผมอืมแต่ทำไมเลี้ยวมันตึงๆวะ โอ้ยเราตามเขาหน่อยโอ้โหเมื่อกี้ถ้าเราเราไม่ได้เห็นเขาเลี้ยวไปนี่คือเราไปอีกทางนึงแล้วนะทุกคน โอเคตรงนี้เหิน เราน่าจะแพ้เขาอ่ะอุ้ยโหคือเขามาอย่างนี้เว้ยทุกคน คือเขาแบบเขาลอยมาแล้วก็เลี้ยวเลยอ่ะโอเคเมื่อกี้อันนี้ checkpoint ไปหน่อยนะครับผม เลยเลย checkpoint นะครับผมโอ้โหตรงนี้เหินอุ้ยด่านนี้ยากกว่าว่ะทุกคนด่านนี้คือแบบทางมัน advance อ่ะคือลอยมันแบบ มันลอยเยอะจัดเลยนะครับผม advance มากนะครับผมด่านนี้แต่ก็มันอยู่นะแต่ก็มันใช้รถที่มันแบบเหมาะกับด่านเถอะนะครับผมอย่ามาใช้รถแบบอย่างนี้เลยไม่งั้นแบบลำบากเลยทีเดียวนะครับผมลำบากลำบนนะอ๋อตอนนี้คู่แข่งเราก็ได้เข้าเส้นชัยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมโอเครีบเข้าไปเลย <laughs> อ่าถ้าเราเล่นไม่ชนะเราโอ้จะไม่ได้ quest ด้วยนะครับคือเราต้องเล่นให้ชนะว่ะทุกคนงั้นผมขออนุญาตเปลี่ยนคันนะกันเฮ้ยนี่ดีกว่านี่ดูดูเหมาะกับด่านนี้เนาะทุกคนเนาะโอเคเราจะล่าหนึ่งแสนนี้มาให้ได้นะครับผม <laughs> แข่งกับคนเดิมว่าอ๋อคนเดิมนะครับผมอ่า อ้าวผมชนะแล้วนะครับผมผมได้ห้าสิบหกวินะครับผมเฮ้ยเฮ้ยผมว่าเริ่มเริ่มชินว่ะด่านเนี้ยเออพอเล่นแบบสองสามรอบก็เริ่มได้นะครับเริ่มชิลงานนะครับผมโอเคทุกคนก็ลองเข้ามาดูอัปเดตกันเองได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยผมแล้วก็เสื้อสวยนี้ผมหาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างผมมีหลายสีหลายสไตล์เลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ